พุทหายใจออกโธ แล้วมีสมาธิเล็กน้อยแล้วกำหนดฟัง วันนี้จะมาพูดถึง อายุไขของคน นะ อายุไขของคนณปัจจุบันเนี่ยอายุ74ปีใช่ไหมนี่ใครอายุถึง74ก็คือโอเคละ มาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว แต่บางคนที่เกินกว่านี้คือ80 90อันนั้นถือว่าเป็นกำไร ใช่ไหม บางคนก็เกินไปละ74แต่เราอยู่ให้เราอยู่เพื่อสะสมบุญ นะ มีคนพูดว่า สมัยนี้พระอรหันต์ไม่มีแล้ว นะ ไม่จริงนะคำกล่าวนี้ พระพุทธเจ้าก็บอกถ้า ตราบใดที่เราปฏิบัติตามมรรคมีองค์8พระอรหันต์ไม่หมดไปจากโลกนี้เห็นไหมเนี่ยทุกตอนนี้เราก็มาปฏิบัติ ตามมรรคมีองค์8แล้วที่เรามานั่งสมาธิกันเนี่ย แต่ว่ามรรคทั้ง8ของเราเนี่ยเรายังไม่ละเอียด ยังไม่ลึกซึ้งยังไม่ อาจจะไม่เต็มร้อยแต่เราก็ค่อยๆทำให้มัน มรรคทั้ง8ทางเนี่ยทำให้มัน ละเอียดใช่ไหม แล้วเราจะได้มรรคได้ผลอย่างน้อยๆไม่ถึงพระอรหันต์ในชาตินี้อย่างน้อยๆให้เราได้พระโสดาบันก่อน ปิดประตูอบายภูมิก่อนจุดประสงค์ของการมานั่งนี่ก็คือให้ปิดประตูอบายภูมิก่อน เนี่ยเราทุกคนอย่างเงี้ยอย่างเราบางคนเนี่ยก็เนี่ย บางคนก็เลย74แล้วบางคนก็ยังไม่ถึง ชาตินี้เรามีสิทธิ์เต็มที่ในการปฏิบัติของเราใช่ไหมบางคนอีก10ปีบางคนตอนนี้ ในชาติปัจจุบันเนี่ยนี่คือเรามีสิทธิ์เต็มที่ เรามีสิทธิ์เต็มที่ในการมานั่งสมาธิมาปฏิบัติ ตามมรรคมีองค์8ตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเรามีสิทธิ์เต็มที่แล้วตอนนี้ เรามาทำ5ปี10ปี20ปีดีกว่า ชาตินี้เรามีสิทธิ์เต็มที่ ชาติต่อไปเราก็ไม่รู้ว่า เราจะได้เกิดมาเป็นคนหรือเปล่า เห็นไหม แล้วเราถ้าเราได้เกิดมาเป็นคนเห็นไหมเราจะได้เจอพระพุทธศาสนาหรือเปล่า ต้องไปจับใบแดงใบดำเรามาปฏิบัติธรรมให้มาปฏิบัติตามมรรคองค์8ก่อน การเกิดเป็นคนนี่มันยากมาก ได้มาเจอพระพุทธเจ้ายิ่งยากได้เจอพระธรรมคำสั่งสอนก็ยิ่งยาก เนี่ยพวกเราเนี่ยเกิดมาเราไม่ได้เจอพระพุทธเจ้า แต่เราก็ยังได้รับ ฟังพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า จากสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าจากอนุพุทธะก็คือผู้กำลังเดินตามทาง ที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนไว้เหมือนพวกเราเหมือนกันเนี่ย นี่เรากำลังเดินตามท่านไปอยู่ ให้เราลดละกิเลสถามว่าปฏิบัติธรรมได้อะไรเห็นไหมคนก็ถามมา บางคนก็ปฏิบัติเพื่อจะได้ถูกหวยจะได้รวยๆอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ เรามาปฏิบัติเพื่อเรามาละเลิกกิเลสให้มันน้อยลงที่สุด เราจะขึ้นที่สูงเนี่ยเราจะแบกของเยอะๆหนักๆเป็นไปไม่ได้ ถ้าเราแบกของหนักเรามีแต่จะจมลงจมลงนะแต่ถ้าเราทิ้งของหนักๆมาเราจะมีแต่ลอยขึ้นนะคิดง่ายๆแค่นี้ การมาปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยการที่เรามานั่งสมาธิทางเนี้ย เรามานั่งเสร็จเราต้องมาคิดพิจารณาด้วยว่า สมก่อน คุณสมบัติพระโสดาบันเนี่ย ขั้นต่ำเนี่ยให้ปิดประตูอบายภูมิให้ได้ก่อน ก็คือสิ่งที่เราต้องมีคือเราต้องมี สมาธิเล็กน้อยเล็กน้อยในที่นี้ก็อย่างน้อยๆให้ได้ฌานหนึ่งก็คือ ละนิวรณ์5ประการให้ได้ก่อน นิวรณ์5ประการก็คือ1โลภะ โลภะราคะนี่ตัวเดียวกันนะ และ2อาฆาตพยาบาท3ง่วงเหงาหาวนอน4ฟุ้งซ่าน5ลังเลสงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราต้องถึงจะทรงฌานได้ทีนี้ถ้าทรงฌานได้เราก็มีปัญญา มาคิดพิจารณา ละกายให้รู้ว่ากายนี้มันไม่ใช่ของเรา เห็นไหมเราไม่ใช่กายนี้เราคือจิตวิญญาณที่มาอาศัยกายนี้อยู่เห็นไหม ให้เรามาคิดพิจารณาบ่อยๆบ่อยๆว่ากายนี้มันเป็นของเราจริงไหมจริงไหมเห็นไหม เราจะมีปัญญาเข้าไปรู้ถึง ธรรมะของพระพุทธเจ้าที่ท่านสอนเราอย่างนี้โดยการที่คิดพิจารณาก็คือเรื่อง กายนี้ประกอบด้วยธาตุทั้งสี่ หรืออาการ32เห็นไหมมันประกอบขึ้นมามันไม่ใช่เราเห็นไหมมันคือธาตุทั้งสี่ประกอบกันขึ้นมา อย่างน้อยๆมีสมาธิเล็กน้อยเล็กน้อยก็คืออย่างน้อยๆให้ได้ฌานหนึ่งก่อนละนิวรณ์ให้ได้ก่อนนะ ข้อที่สองที่เราจะต้อง คุณสมบัติพระโสดาบันก็คือ ข้อนี้ก็คือละสกายทิฏฐิและสอง ศีลห้าบริสุทธิ์ให้มีศีลห้าบริสุทธิ์ถ้าเรามีศีลห้าบริสุทธิ์เนี่ยเราต้องมีอะไรที่มากำกับให้เรารักษาศีลห้าได้ก็คือมีพรหมวิหารสี่เห็นไหม ศีลห้าข้อเนี่ยอย่างที่เราเคยแนะนำไปแล้วว่ามีอะไรบ้างเห็นไหมถ้าเรามีพรหมวิหารสี่มากำกับมุทิตาอุเบกขาเห็นไหมถ้าเรามีความเมตตาต่อสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้เห็นไหมเราก็จะไม่ผิดศีล ไม่ผิดศีลผิดธรรมไม่ผิดกฎหมาย เพราะเรารู้ว่ากลัวเกรงบาปกุศลที่เราจะได้รับอย่างเงี้ยเราก็จะรักษาศีลห้าได้ง่ายนะ และอีกอย่างหนึ่งคือเราต้องมีกุศลกรรมบท10กุศลกรรมบท10นั่นก็คือทางกายมี3ก็คือศีลข้อ1ถึงข้อ3ทางวาจาก็คือศีลข้อ4มี4อย่างนะ และทางใจก็คือ ทางใจนี่มีอีก3อย่างคือไม่ใช่ไหม แล้วก็ทำความเห็นให้ตรงตามพระพุทธเจ้าก็คือให้รู้ว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วใช่ไหมกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอใช่ไหม บางคนนี่โอ้บางคนเนี่ยเฮ้ยไม่เอามันคนนี้มันเลวมากแต่ทำไมมันยังอยู่เย็นเป็นสุขใช่ไหม ก็อดีตชาติเขาสร้างกุศลมาดีใช่ไหมแต่ชาตินี้เขาลืมไปละ มันเป็นสัญญานิจจา ในชาติก่อนๆทำดีมาเอ้ามาชาตินี้เกิดมาร่ำมารวยลืมไปหมดแล้วว่าตัวเอง กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยก็ทำบุญทำกุศลไว้ลืมไปละ มันก็เลยทำแต่ความชั่ว ทำดีต้องได้ดีแน่นอนฮะทำชั่วได้ชั่วแน่นอนนะจะยังไม่ถึงเวลาของเขา เพราะฉะนั้นถ้าเราเชื่ออย่างเงี้ยเราก็จะปฏิบัติ ตามมรรคมีองค์8ได้ ให้เราเชื่อเลยว่าโอ้โหการเกิดเป็นคนเนี่ยมันยากจริงๆนะ อย่างอุปมาอุปไมยที่เราจะพูดถึงการเราจะได้พระโสดาบันเนี่ยมันจะมีอุปมาอุปไมยเหมือนกับ เราจะเดินเราตอนเนี้ย เราทุกคนเนี่ยเหมือนเด็กเกิดใหม่ ทุกคนเนี่ยในทางธรรมอาจจะคนมีความรู้แค่ไหนด็อกเตอร์เห็นไหมหรือคนจน แค่ไหนคนไม่มีเล็กมาคลอดมาเสร็จ เราก็เหมือนเด็กๆเล็กๆอ่ะ ทุกคนก็เหมือนอุปมาอุปไมยเหมือน นอนแบเบาะอยู่แล้วค่อยๆเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นจนเหมือนกับตอนนี้เราเริ่มเดินได้แล้ว การเดินได้ของเราเนี่ย เริ่มเราตั้งแต่เด็กละ นอนแล้วก็คลานคลานแล้วก็เริ่มยืนแล้วตอนนี้เราก็จะเริ่มเดินหัดเดิน ทุกคนตอนนี้จะหัดเดินแล้วมาถึงนอนตีนบันไดกันหมดมันจะเหมือนบันไดที่เราจะขึ้นชั้นสองก็คือข้างล่างเนี่ย มันเป็นบันไดที่เราต้องขึ้น พ่อเราก็อยู่บนชั้นสองที่อยู่ข้างบน ขึ้นมาข้างบนนี่ดีนะข้างบนนี่ดีนะเรียกเราที่กำลังหัดเดินอยู่นะเราก็มองขึ้นไป บางคนก็โอ้ไม่เอาอะขึ้นบันไดสูงเหลือเกินเดี๋ยวกลัวตกอะไม่ขึ้นบางคนก็ไม่ขึ้นนอนบางคนก็แม้แต่จะลืมตามาดูก็ยังไม่ดูเลยมันหลับอุตุอยู่ตรงนั้นนะนอนไป ไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้นนะ บางคนก็ลืมตาขึ้นมาดูหน่อยว่าเขาพูดว่าอะไรพูดไว้อะไรก็นอนต่อกันอีก บางคนก็เริ่มลุกขึ้นบิดขี้เกียจแล้ว แล้วตอนนี้ทุกคนอยู่ตีนบันไดกันหมดแล้ว บางคนเนี่ย ถ้าขึ้นไปข้างบนไม่รู้จริงหรือเปล่าแต่ก็จะมีบางคนที่เชื่อพ่อเชื่อพี่ที่อยู่ข้างบน ก็ เอาไปเลยพ่อบอกไม่ต้องเอาอะไรขึ้นมาลูกไม่ต้องเอาอะไรขึ้นมาเห็นไหมเราก็เชื่อแล้วเพราะเรายังเพิ่งลองคิดถึงเด็กเพิ่งหัดเดินการเดินขาเราก็ยังไม่แข็งแรงเห็นไหมกับการที่เราจะขึ้นบันไดเห็นไหมเราก็ต้องใช้มือ จับราวบันไดขึ้นไปเห็นไหม บางคนก็ไม่เอาโอ้โหถือผ้าห่มที่นอนหมอนมุ้งขึ้นไปเสร็จแล้วตรงนี้จะทำยังไง เดี๋ยวทิ้งไว้เดี๋ยวกลัวหาย แต่บางคนไม่เอาเลยเลยพ่อบอกไม่เอาเลยก็เชื่อ สาวขึ้นราวบันไดไปคนนี้เขาก็ถึงชั้นสองโอ้โหถึงได้รู้ว่าโอ้โหชั้นสองนี่มันดีจริงๆนะอากาศก็ดีอะไรก็ดีหมด แต่บางคนอย่างโอ้ ยังเสียดายขวดนมไปแล้วเดี๋ยวไม่ได้กินถือแต่ขวดนม ลองคิดสิขาก็ไม่ค่อยดี ขาก็เพิ่งหัดเดินเด็กเพิ่งหัดเดินก็ไม่มีแรง ที่จะสาวบันไดอะมืออีกมือหนึ่งก็ถือขวดนมให้เราคิดตาม มือหนึ่งเราถือขวดนมอีกมือถึงราวบันไดเราจะขึ้นยังไงอะเห็นไหมเพราะขาเราก็ยังสั่นพับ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 บางคนก็ถึงกลางทางรู้ว่าถือขวดนมว่าไม่เอาดีกว่าเกะกะโยนขวดนมทิ้งเห็นไหมก็สามารถขึ้นบันไดได้ แต่บางคนโอ้ไม่เอาเสียดายที่ไปถึงครึ่งทางหมดแรงซะก่อนก็หล่นมาทั้งขวดนมทั้งคนเห็นไหม แต่บางคนถึงตีนบันไดกำลังจะขึ้นโอ้โหไม่เอาพลุงพลัง จะขึ้นดีมือที่ไหนจะเอามือที่ไหนไปเกาะราวบันไดขึ้นก็ไม่ได้ขึ้นไป ข้างบนคนข้างบนก็บอกขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวน้ำมันจะท่วมนะ เอาขึ้นมาก็ไม่ยอมขึ้นบางคนก็อยู่นี่ก็ดีสบายอยู่ละไม่ต้องทำอะไรละ ก็ น้ำ ไหลมาน้ำท่วมพัดพวกที่อยู่ตรงนั้นออกไปหมดเลยเห็นไหม บางคนก็ไปไกลมากบางคนก็โหน้ำท่วมน้ำนองมีแต่น้ำสกปรกเห็นไหมมีสัตว์โอ้โหมีทั้ง สัตว์ร้ายทั้งหลายเห็นไหมบางคนก็ลองคิดถึงสภาพดิเรายังเด็กอยู่จะว่ายน้ำได้ไหมก็ว่ายไม่ได้เห็นไหมล่ะ ทุกท้ายทุกคนก็โดนจมไปหมดบางคนก็ผ่านไปลึกโดนสัตว์ร้ายกินเห็นไหมบางคนก็จมน้ำไปหมดนะ อุปมาอุปไมยเหมือนกับพวกที่จมน้ำอย่างเงี้ย พวกที่ไม่ยอมขึ้นไปเกิดมา จริงรู้ เกิดในศาสนาพุทธจริงแต่ว่าเห็นไหม อุตส่าห์เดินมาถึงตรงตีนบันไดแล้วทำไมไม่ยอมขึ้นนะเห็นไหมก็เพราะว่าไม่เชื่อ ตอนนี้ก็สบายสบายละเห็นไหมทำไมจะกิเลสเนี่ยโอ้โหอยู่กับเรามาหลายกัปละ เสียดายเสียดายกิเลสความทะยานอยากทั้งหลายเนี่ย จะทิ้งมันก็เสียดายเห็นไหมเหมือนกับพวกที่ ติดผ้าห่มติดหมอนข้างหมอนหนุนอย่างเงี้ยนี่คือกิเลสเปรียบเสมือนกิเลสทั้งหลายที่จะมาทิ้งมัน เปรียบเสมือนทรัพย์สมบัติทั้งหลาย จะมาทิ้งมันก็เสียดายเสียดายอะไรอย่างเงี้ยมา เราจะขึ้นข้างบนได้ไหมเราต้องทิ้งกายให้รู้ว่ากายนี้มันไม่ใช่เราเราไม่ใช่ของกายนี้เห็นไหม แต่เราก็ดู ร่างกายเรามีร่างกายอย่างเงี้ยมันเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็รักษาไป รักษาไม่หายก็ตายไปแค่นั้นเองนะ อย่างสมมุติว่าห่วงทั้งหลายทั้งหลายทั้งปวงนะผ้าห่มที่นอนเนี่ยเปรียบเสมือนห่วงทั้งหลายห่วงพ่อห่วงแม่ห่วงพี่ห่วงน้อง ห่วงทรัพย์สมบัติเห็นไหม เราก็ดูไปตามอาการนะลูกเต้า สามีภรรยาก็ หน้าที่ของเรามีอะไรเราก็ทำไปแต่เราจะไปห่วงยังไงเดี๋ยวเราตายไปแล้วมันจะอยู่ยังไง ตอนนี้ก็ห่วงหาอะไร ทั้งสามีภรรยาทั้งลูกใช่ไหม เราต้องคิดว่าทุกคนนะมีกรรมเป็นของตัวเอง ถึงแม้ว่าเรารักแค่ไหนสุดท้ายเราก็ตายจากเขาไป หรือเขาก็ตายจากเราไปก่อนใช่ไหมทุกคนมันเหมือน ให้เราคิดพิจารณาแบบนี้บ่อยๆบ่อยๆถึงเวลาตัดได้เราก็จะตัด แต่ว่าหน้าที่ของเราความเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูก เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราไป ไม่ใช่ว่าให้ทิ้งหมดทุกอย่าง แต่ให้เรา พยายามว่า ร่างกายคนอื่นแล้วมันจะเป็นของเราเหรอให้เราคิดพิจารณาบ่อยๆใช่ไหม เนี่ย บางคนเนี่ยนะโดนน้ำพัดพาไปเหมือนกับในวัฏฏะ ไม่รู้จะไปจมลงอยู่แค่ไหนเห็นไหมบางคนก็พัดลงนรกไปเห็นไหมแล้วก็กว่าจะขึ้นมาได้ กว่าจะมาถึงตีนบันไดอ่ะไม่ใช่ง่ายเลยพูดถึง อย่างเงี้ยพวกเราเนี่ยมีสิทธิ์เต็มที่เห็นไหมบางคน ปฏิบัติเร่งความเพียรอีก5ปีเราอาจจะตายแล้วเห็นไหมว่าทำไมไม่ใช้เวลา5ปี10ปี20ปีที่เรามีสิทธิ์เต็มที่ในการปฏิบัติหรือเราจะต้องไปเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้อีกกี่ภพชาติอีกหรือเปล่า เราจะมาเจอคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอีกหรือเปล่า ตอนนี้เรามีสิทธิ์เต็มที่ ในการใช้ชีวิตในการปฏิบัตินะ